ว้าว
ที่ไหนครับ
เอ้ย
ฮัลโหลเออแต้มส่งโลมาเดี๋ยว
สวัสดีครับคุณตำรวจ
คุณชื่อเอ้ยเหรอครับผมแค่ตะโกน
ว่าที่ผบใช่ไหมว่าที่ผบป่ะใช่ป่ะ
ใครอ่ะพี่ตำรวจตะเข้เหรอ
อะไรหรือเปล่าครับเนี่ย
คุณวัดกับผมไหมล่ะ ถ้าผมต่อยหน้าคุณนี่ผมต้องเสียเท่าไหร่ฮะ
ผมจะเรียกคุณสัก
เดี๋ยวรอไปทลายมวยข้อ
ได้
ครับ
เอาไงปนินอย่าตัวพี่ปะล่ะมวยคอกไม่มีอะไรทำใช่ไหม โอ้โหน้ำแตกน้ำแตกน้ำแตกไปเล่นแล้วปนิน
ไอเชี่ยแล้วชนน้ำ
ไอเชี่ยลงหญ้าไม่เจ็บ ลงหญ้าเลือดไม่ลด
เดี๋ยวชนให้อีกเดี๋ยวชนให้อีกคนหนึ่งเดี๋ยวชนให้อีก
ไม่ทุกคนสนุกนะแต่คือผมลุกไม่ขึ้นนะ
ชนได้อีกเหรอ มันได้อีกเหรอไม่มี
นี่ฝั่งนู้นฝั่งนู้นฝั่งนู้นพี่เห็นฝั่งนู้นป่ะพี่เห็น
ฝั่งไหนฝั่งไหนฝั่งไหน ฝั่งนู้นปูนด้วย ไม่เห็นน้ำอ่ะ ไม่มีน้ำอ่ะเอ้ยมีเหรอไม่ผมไม่เห็นน้ำอ่ะ
เอ้าหนูก็ไม่เห็นพี่ตั๊ด
เอา
ทำไมเราเดินผ่านได้พี่ตั๊ด
น้ำมันเบลอ
ไม่มีเลยผมไม่เห็นไอ้หนน
ฝั่งนู้น
อะไรกันอ่ะ
เล่นน้ำสงกรานต์ น้ำพุบรรลุธรรมใช่ เดี๋ยวอันนี้เห็นแล้วอันนี้เห็นแล้วอันนี้เห็นแล้ว เอา ว้าว โอ้ยแม่นี่ยังสูงยังสูง เอ้ยยังสูง อะ
ชิบหายแล้ว
ไหนอะ เอา หัวโดนไม้หิน
ชุบไปไหม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวไปโรงพยาบาลนะ
โอเคไปโรงพยาบาลนะ
พี่เนียละ
เนี่ย
หน้าสภาขึ้นแล้วหน้าสภาขึ้นแล้วเอายังเอายัง
หน้าสภาคืออะไรอ่ะ
พี่วางหนูก่อนไปเล่นกันก็ได้วางหนูก่อนก็ได้
เล่นอะไรอ่ะ ไม่ เอาเหรอเนี่ยปนินตายเดี๋ยวไปพาไปโรงพยาบาลก่อนนะเนี่ย
เนี่ยโรงพยาบาลปะ
ปนินตาย เนี่ยน่าจะเครียดตอนเนี้ย
เครียดอยู่แล้วพี่
ร้องไห้ออกไปเลยอ่ะ เครียด ไอ้เหี้ยนะผู้บรรลุธรรม3 ทีเมื่อกี้ที่ล่วงมาจากที่สูงยังไม่เจ็บเท่าเมื่อกี้ที่ชนปูนนะ อะไรวะเนี่ย อะไรวะ
เดี๋ยวพี่นอนโรงพยาบาลเลยพี่นอนโรงพยาบาลเลยเก็บเลือดเลย
นิดเดียวนิดเดียวไม่เป็นไร หมายถึงแค่แบบเอ้ยทำไมมันน้อยลดได้ไง
อย่าไปเล่นหน้าสภาต่อ ที่ไม่ได้เล่นนานสนุกเหมือนกันนะ
ไอ้มันเหมือนมันเปลี่ยนนิดนึงเหรอเลือดมันลดน้อยอะแต่ว่าถ้าตายแล้วตายเลยมั้งไม่รู้แต่เมื่อกี้ขึ้นสูงมาก
หนูขึ้นอย่างสูงเลยเมื่อกี้
แต่ประเด็นแม่งหัวโขกไอ้นี่พี่โขกไอ้นี่เก้าอี้ไม้เก้าอี้ไม้เก้าอี้หินเก้าอี้หิน เก้าอี้ปูน น็อกเลยทีเดียวน็อกเลย
น้ำพุเสียตังค์เราเข้าโรงพยาบาลใช่
แต่จุ๊กก็ยังเหลือคู่แข่งอีกเยอะไง
แต่คู่แข่งเรื่องความรักแน่นอนไอ้นี่นอนนานแล้วนะ
NPC พี่
เอาเหรอ
พี่ตาคิดถึงวิทย์นัทจังเลย
ใครอะบิงเหรอ
บิงใช่
กูยืนอยู่หัวทนโทษแม่งบอกคิดถึงพี่ตั๊ด
แบบพี่สิงโตยังเจอบ่อยนะแต่พี่ตั๊ดเนี่ย
ทำไม
ฮัลโหลแต้มอยู่ไหนอะ
ไม่เดี๋ยวเจอกันวันที่หนึ่งไง
เฮ้ย
เจอวันที่หนึ่งแล้ว after party ปะล่ะเรา after party เลยปะล่ะ
เออได้ ที่ไหนครับ
เอ้ย
ฮัลโหลเออแต้มส่งโลมาเดี๋ยว
สวัสดีครับคุณตำรวจ
คุณชื่อเอ้ยเหรอครับผมแค่ตะโกน
วันที่ผบใช่ไหมว่าที่ผบป่ะใช่ป่ะใช่ป่ะคนนี้ป่ะ
พี่ตำรวจตะเข้เหรอ
อะไรหรือเปล่าครับเนี่ย
คุณวัดกับผมไหมล่ะเอาไง
จะวัดไหมล่ะผบเอาไหมว่าที่ผบเอาสักหน่อย
พาไปตัวไหมล่ะคุณออกเวรเมื่อไหร่
เหนื่อยใจจริงๆกับอันธพาลไปกันเลยครับ พอดีทางบ้านผมไม่ได้สอนให้เป็นกุยครับเลย
สวัสดีครับเราโซเชียลแซมตอนนี้เรา
ไม่ผมไม่ได้เป็นกุย คือก็แค่วัดกันน่ะลูกผู้ชายครับคุณคุณวัด
วัดอะไร อย่าบอกนะจะเล่นเบเบดหากันอีกแล้ว
อะไรอ่ะ
เดี๋ยวนะ
อะไรอ่ะเบเบดเดี๋ยวอะไรอ่ะ
มึงเล่นเบเบดเลยเหรอ ตะแก่มึงไม่ใช่เบเบดเลยเหรอฉีกเหรอคุณฉีกคุณตลกกันเนี่ยฮะ
คุณหลบหน่อยครับผมจะไปทำงานครับผมไม่มีเวลามา
คุณมาตลกใส่ผมแล้วคุณจะไปมาอะไรเนี่ย
ผู้กำกับจัดการดิ
ไหนผู้กำกับฮะ
ใครผู้กำกับ
ไหนฮะ
หัวแดงนะครับเนี่ย
เด็กในสังกัดผมโทษที
หน้ากากกะโหลกผี
เออ
สังกัดนี่สังกัดคุณเลยเนี่ย
ไม่นี่เมื่อกี้มีคนโดนจับใช่คุณใช่ไหมผมรู้สึกว่าอะไรให้อะไรเจ้าหน้าที่ผมเห็นมันขึ้นมาเนี่ยผมรู้ว่ารู้สึกว่าเคสเนี้ยมันเป็นเคสคุณใช่ไหมไอ้ที่โดนจับเนี่ยที่แบบให้อะไรแบบ
จับอะไร
ขออ่านซิเนี่ยสิทธิ์สินบนเจ้าหน้าที่เนี่ยใช่ไหมใช่ไหมคุณใช่ไหม
ชื่นใจจริงคุณพูดเรื่องอะไร
เดี๋ยว เอ้ยเดี๋ยวชื่นใจด้วยเหรอ
คุณพูดถึงเรื่องอะไรนะ
คุณสายเดียวกันเหรอเดี๋ยวนะ
ผมไม่เข้าใจครับไม่รู้เรื่อง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ใครมาเดินชน คุณหลบไปนะครับผมจะไปทำงานแล้วนะ ผมไม่มีเวลาว่างมาเล่นอะไรปล่อยชูกับพวกคุณหรอกไปทำงานดีกว่าเอาเวลาไปทำอะไรมีสาระดีกว่า
ถ้าผมต่อยหน้าคุณนี่ผมต้องเสียเท่าไหร่ฮะ
ผมจะเรียกคุณสัก30,000ครับ
แล้วถ้าคุณต่อยหน้าผมอ่ะ
ผมไม่ต่อยแล้วครับผมไม่ใช่กุ้ย
เอาละมึงก็รู้ราคาอยู่มึงก็รู้ราคาอยู่มึงก็กูก็ถามแล้วว่ามึงก็รู้ราคาอยู่ไอ้โต นี่ก็หาเรื่อง หาเรื่องเนี่ยเห็นไหม เนี่ยมึงได้เพนมึงได้ AED ตั้ง50 ขวดเนี่ยมึงโดนอยู่แล้วด้วยเนี่ย
มันจะกลับยังไงเนี่ย ไม่ได้รถมาเนี่ยวะ ประสานวอนะครับพอดีมีคนก่อเหตุทำร้ายเจ้าพนักงานอยู่หน้าโรงพยาบาล
วิธีเดียวเลยนะเนี่ยที่จะทำให้ไม่ต้องเสียเงินอ่ะ
ถอยไปครับถอยไปครับ เข้ามาใกล้ผู้ต้องคนร้ายนี่ผิดนะครับ หรือไม่ให้ความร่วมมือ
เหี้ยต้องฆ่าวันเนี่ย นี่จะโดนปรับตรงนั้น30,000จะฆ่าก็สิ โหแต่ว่าผบอยู่อะ
หลายแสนอยู่
ผบอยู่เอาไงดีวะ เขียบร้อยแล้วกูก็บอกอยู่เมื่อกี้เอ้ยไรปานินนะ
อ๋อเออว่ะน้องไปไง
รถไอ้โตล็อกใช่ป่ะ เอาเปิดแต่ว่าปานินอยู่ไหนก่อน โอ้ ปานิน
โอ้
โอ้คืออีกนิดนึงจะไม่นี่แล้วนะต้องไปกันเองแล้วนะเดี๋ยวอีกหน่อยไม่ดูอยู่ไหนปานิน
ฮัลโหลพี่ตั๊ดหนูเพิ่งฟื้นเลยกำลังวิ่งออกไป
โอเคโอเคได้ อ๋อขอโทษปานินด้วยกูลืมไปน้องตายเมื่อกี้ <laughs> กูก็ใจร้อนเหลือเกิน โอ้โทษนะปานินนะโทษที